สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบเขาแล้วเนาะเขาอยู่ Play Puzzle ค่ะ วันนี้เนี่ยเขาก็จะมาเล่นเกมทำอาหารเนาะ นี่ วันนี้เนี่ยวันวาเลนไทน์ใช่ไหมล่ะ เราก็ มาดูกิจกรรมกันเนาะว่าทำอะไรได้บ้าง นี่อ้าวโฆษณาอีกแล้วขอ stop แป๊บนึงนะ นี่ อันนี้มันจะเป็นกิจกรรมวาเลนไทน์ใช่ไหม มันก็จะมีอีเวนต์ ของวาเลนไทน์เนาะ มันก็มีหนึ่งจนถึงห้าเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาทำด่านที่สองกันเนาะ จิ้งตึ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 ง มา ช็อกโกแลต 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 อ้าว เจ๊ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันจ้ะ นี่เอาไป แก้ปัญหาไปก่อน เนี่ยแบบรีบทำไม่ได้นะ เดี๋ยวแบบไม่ตรงปก นี่ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตเค้กเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เอ้ย ช็อกโกแลตเฉยๆ ช็อกโกแลตกระกล่องเอาไปจ้ะ เอาไปเลยจ้า จ้า จ้า เย้ ผ่านแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันดีกว่า ด่านที่สามเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะผ่านหรือเปล่า นี่ด่านที่สามเนาะ มาจัดไป สิบเอ็ดคน อ๋อ มีเค้กด้วย โอ้ เลิศ โอ้ ไว มาเร็ว เค็มเร็ว ปิ้วปิ้วปิ้ว จ้า ทำไงดีอะเนี่ย ไป โดนทิ้งเลยอะ เสียดายอะ เนี่ย อย่าเอาไปเลยจ้า โอ้ เกือบแล้ว ยินดีด้วย เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าถึงด่านที่ห้าเนี่ยมันจะได้อะไร อันนี้ขอสต็อปแป๊บนึงนะ มา อันนี้จะเป็นแบบเลเวลสี่เนาะ แล้วก็มาดูกันเนาะ กดเยี่ยมเก้า กดเยี่ยมเก้าคน โอเค ตึงตึง
อืม
อืม
อือฮึ
เย่ ไปเลยเจ๊ นี่ขนมเขา อ้าวเขากดใส่ไปก่อนแล้วอะโอ้ยดีนะที่คุณยายคนนี้เขาเอา ถ้าคุณยายคนนี้เขาไม่เอานะ โอ้เสียเงินฟรี เสียของฟรีแน่ๆ โอ้ยก็จะหมดแล้ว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  อ้าว ทันพอดี โอ้รอดตายแล้ว เกือบไปแล้วไม่ล่ะ มา เรามาดูด่านที่ห้ากันเนาะว่าเขาจะทำผ่านหรือเปล่าเนาะโห เยี่ยมสิบคน ตายแล้ว จะผ่านไหมเนี่ย เฮ้ย ลุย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 
อือฮึ
อืมอ้าว งานเข้า ทำผิด เย่ ยังได้กดไลค์อยู่ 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 ดีจ้า ยังได้กดไลค์อยู่นะ กดไลค์ให้หนูหน่อย กดไลค์ให้หนูหน่อย ขอบคุณค่ะ
อืม
อ้าวทำไม่ทันแน่ๆทำไม่ทันแน่ๆเอ้ยเยี่ยมจะหมดแล้ว เยี่ยมจะหมดแล้วอ่ะ เยี่ยมจะหมดแล้วอ่ะ เอาเยี่ยมอันนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย กรรมจริงๆ เฮ้ย เยี่ยมไปแล้ว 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 โอ้โห น้อง อย่าแกล้งก่อน โจ้โอ้ยเยี่ยมจะไปแล้วอ่ะ เยี่ยมจะ เยี่ยมจะหายแล้วอ่ะอ้ายไม่ทันอ่ะเขาโดนเริ่มใหม่แน่เลยเพื่อนๆ เสียดายอ่ะ เอาใหม่ดีกว่า ลองอีกครั้งเสียสามสิบสี่เพชร เขาไม่มีสามสิบสี่เพชรไง เขาเลยต้องเริ่มเล่นใหม่อ่ะ โอ้โห เริ่มตั้งแต่ด่านหนึ่งใหม่เลยอะ โหดร้ายจริง ไม่เป็นไรเราสู้ เอาใหม่ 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 เอาใหม่นะ เอาใหม่ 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 มา ด่านแรกก็เริ่มเลย สู้ตายแล้วนะ เอาไปเจ๊ อ๋อ ดีมาก ตรงเป๊ะ ดีมาก ดีมาก เก่งครับ เก่งครับ อ่า เอาไป จัดไปครับ เอาไปเลยช็อกโกแลตหัวใจเนาะ อ๋อ นี่ จริงๆ น่าจะแบบมี white chocolate เยอะๆนะ พูดปุ๊บมาเลย เย้ ด่านที่หนึ่งเขาผ่านแล้ว ไป ไปดูด่านที่สองของอีเวนต์กันต่อ ขอหยุดแป๊บนึงเด้อ ด่านที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับนี่ มี white chocolate แล้วก็ช็อกโกแลตหนึ่ง white chocolate สอง ช็อกโกแลตสอง ช็อกโกแลตหนึ่ง โอเค โอเค white chocolate หนึ่ง นี่ไอติมหนึ่ง
อือหือ
white choc เอ้ย อันนี้ช็อกโกแลตเนาะ ช็อกโกแลตบวกอมยิ้ม แล้วก็ไอติมหนึ่ง โอเค ผ่านแล้ว ไปดูด่านที่สามกันเนาะว่าเขาจะผ่านหรือเปล่า สามจะเป็นเกี่ยวกับ ช็อกโกแลต white chocolate ขนมเค้ก โอเค
อือหือ
นี่ค่ะ white chocolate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  จ้า
อืม
เค้กหนึ่ง นี่ไอติม อ่ะ งานเข้าแล้ว นี่เอา white chocolate ไปเลย เย่ ผ่านแล้ว อันที่สี่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเนาะ มาครับ ด่านที่สี่ก็จะเป็น นี่ ช็อกโกแลต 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 white chocolate ช็อกโกแลต อ้าว เขาลืมทำเค้ก
อื
อ่า white chocolate ไปแล้วจ้า white chocolate กับอมยิ้มเนาะ white chocolate อันนี้ช็อกโกแลต อันนี้ white chocolate เนาะ โอเค มีเค้ก มี white chocolate แล้วก็เค้กเนาะ เย้ ผ่านพอดี อันต่อไปก็คือ สู้ ต้องผ่าน สู้ๆ เพียง white chocolate ช็อกโกแลต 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 นี่เลยค่ะ ช็อกโกแลต นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไอติมค่ะ อันนี้ white chocolate หนึ่งค่ะ จัดไปเลยค่ะ เอาไปเลยจ้า เค้กหนึ่งจ้า white chocolate หนึ่ง เค้กหนึ่ง white chocolate หนึ่ง ช็อกโกแลตหนึ่ง เค้กหนึ่ง น้ำหนึ่ง เค้กหนึ่ง white chocolate หนึ่ง โอเค เร็ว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 อ้าว โอเค complete yes ผ่านแล้ว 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 โอเค นี่ของรางวัลที่จะได้ก็มีเพชรม่วงสิบคูณสิบ แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็พุดดิ้ง พุดดิ้งคูณหนึ่ง ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ